ณเดชน์ ญาญ่า เที่ยวทริปยุโรปสลัดผ้าสู้หิมะอวดโหมดหวานแซ่บท้าหนาวสุดๆควงแขนกันไปเติมดีกรีความหวานไกลถึงยุโรปเลยทีเดียว สำหรับคู่รักคู่หวานว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา ที่ล่าสุดได้เกี่ยวก้อยกับไปเที่ยวพักผ่อนแบบฉ่ำๆท่ามกลางอากาศหนาวหิมะ ซึ่งแน่นอนว่าทริปนี้นอกจากจะได้เห็นภาพความสวีทหวานปนน่ารักแล้วนั้นณเดชน์ ญาญ่าก็ยังได้เปิดโหมดฮอตเสิร์ฟมุมแซ่บมาให้แฟนๆได้ว้าวกันอีกด้วยโดยงานนี้ญาญ่าก็มาในลุคสวมชุดว่ายน้ำแบบวันพีซสีขาว อวดหุ่นสวยแซ่บท่ามกลางบรรยากาศส่วนทางด้านณเดชน์ก็ใจเด็ดถอดเสื้อโชว์อากล่ำกับนุ่งกางเกงขาสั้นออกสเต็ปเต้นเบาๆแต่น่ารักไม่เบา พร้อมกับทิ้งตัวลงนอนบนพื้นหิมะเรียกได้ว่าทริปนี้ณเดชน์ ญาญ่าเสิร์ฟทั้งความสวีทหวานและแซ่บซ่าชวนฮือฮามาแบบจัดณเดชน์ คูกิมิยะเกิดวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2534 ชื่อเล่นแบรี่ เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย มีชื่อเสียงจากผลงานการแสดงโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 โดยเฉพาะละครที่แสดงร่วมกับอุรัสยา สเปอร์บัน เช่นดวงใจอัคนีและเกมร้ายเกมรักรวมถึงเป็นโฆษณาสินค้าต่างๆมากมายเข้าร่วมในกิจกรรมรณรงค์ด้านสังคม งานการกุศลเช่นเป็นพรีเซนเตอร์รณรงค์เชิญชวนชายไทยคัดเลือกทหารการได้รับเลือกจากสภากาชาดไทยเป็นทูตรณรงค์เผยแพร่ความรู้ต้านภัยมะเร็งเต้านม ในปี 2554 ถึง 2555 ได้รับเลือกจากมหาวิทยาลัยให้เป็นทูตพระพุทธศาสนาวิสาขบูชานานาชาติ เป็นต้นมีผลงานการพากย์เสียงการ์ตูนและได้รับรางวัลผลงานดีเด่นในวงการบันจากการที่ประชาชนพบเห็นณเดชน์ปรากฏตัวผ่านสื่อต่างๆมากมายอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ภาพยนตร์โฆษณาและนิตยทำให้บางกอกโพสต์เรียกเขาว่า Mister Everywhere ความสำเร็จในวงการบันเทิงอย่างเช่น ได้รับฉายาซุปตาพันจากสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยในปี 2554 การได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนจากงานสยามดาราสตาร์อวอร์ดรวมทั้งรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมหลายสถาบันที่สำคัญ จากละครเรื่องเกมร้ายเกมรักได้แก่รางวัลเมขลา รางวัลนาฏราชและสตาร์อวอร์ดไปจนถึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 14 ดาราแห่งศตวรรษและหนึ่งใน 120 คนบันเทิงผู้ทรงอิทธิพลครึ่งปีแรก 2555 Request ดาราทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงจากหนังสือพิมพ์ดาราเดลีและอยู่ในอันดับหนึ่งจากผลการสำรวจความนิยมของสถาบันอุรัสยาสเปอร์บันเกิดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2536 ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี บิดาของเธอชื่อซิกูดเป็นชาวนอร์เวย์ทำงานเป็นที่ปรึกษาการหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ส่วนมารดาของเธออุไรทำงานเป็นแม่บ้านอุรัสยามีพี่สาวหนึ่งคนชื่อแคทลียาอายุมากกว่าเธอ3 ปีและมีพี่ชายชาวนอร์เวย์อีกซึ่งเป็นลูกติดของซิกูดเธอเข้าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติเดอะรีเจนพัทยาตั้งแต่ปี 2541 จนถึงปี 2552 ก่อนจะย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียน